เขาเต้นแล้วต้องเมื่อยแน่เลย
Shut up.
ทีมจ๋าซ้อมให้หน่อย
เปลี่ยนเร็วมากเมื่อกี้
มากครับไม่ใช่มากมาก
คือเมื่อกี้โฟกัสที่หน้าอยู่ตอนแรกแบบ ทีมจะหาเปลี่ยนเร็วมากอะเร็วมากเลย
เกลียดทีม
ต้น จะไปเก็บให้ดิ
ทำไมเรียกต้นอ่ะเขาเป็นพี่ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่อายุเท่ากันเกิด
เอ้าเหรอ
พี่ต้นเกิดเท่าไหร่นะ2เท่าไหร่นะ
เวลาคนเขาคบกันก็ไม่เรียกพี่หรอก
อืม
เขาสร้างกระแสให้ตัวเองกับสองคนเนี้ย
แล้วก็มาคิดว่าเอ๊ะทำไมมันจะเป็นยังไงพี่จะเป็นยังไงมันคิดอย่างนั้นจริงเหรอ
พี่ต้นจริงเหรอ
เจมเป็นเพื่อนกันเหรอครับ พี่ต้นอายุ18เหรอ
เอา18แล้วพี่อายุ18แล้วพี่อายุ 22แล้ว
พี่ต้น 22แล้วไม่ใช่เหรอ
ก็เท่าอายุเท่าพี่โอน
ต้นมา20กว่า
ทำไมเจมดูเด็กจังเลยอ่ะ
เจม 20เจม 20พี่โอน21
เด็กไปปะ เหมือนเด็กอ่ะ เหมือนเด็กไม่รู้อะไรเลยอ่ะ
พี่อายุ17 18เอง
นี่พี่จะด่าผมก็ด่าตรงๆเลยดีกว่า
เอาไม่ก็ดูโตแล้วไงแต่เจม
พี่ไม่ได้ด่าพี่พูดเฉยๆเจมดูแต่ตัวโตอย่างเดียวอ่ะ
ไม่ใช่หมายถึง
คืออยู่กับคือไม่คืออยู่กับเวยอย่างเงี้ยอยู่กับเวยอยู่กับพี่ปิ๊กอะเจมก็เป็นแบบเนี้ยแต่ถ้าเจมอยู่กับคนอื่นอะเจมก็ต้องโตเพราะว่าเจมต้องดูแลคนอื่นได้เจมไม่ใช่อย่างนี้
อ๋อต้องเลือกคนอื่นได้
ไม่ใช่ข้ออ้างจริงๆ
อันนี้ยังไม่ได้กินเลยอ่ะ
วันนี้เจมโดนเมาส์ตั้งแต่ห้องน้ำหญิงแล้วนะ
เอาไว้อุ่นไว้นะ
เอ้า
ข้ออ้างนี่เอาโล่ไปเลยนะ
จริงๆ
เจมดูแลพวกเราให้ดีเหมือนกับพี่ปิ๊กอ่ะ
จริงๆดูแลฉันสิดูแลฉัน รู้สึกฉันจะดูแลเธอนะ
เจมโดนแรงมากเลย
เฮ้ย พี่ดูแลผมตั้งแต่เมื่อไหร่
วันนี้เจมตกเป็น target แทนทีม
ทั้งอาทิตย์เลยตั้งแต่วันจันทร์แล้วอะ
เจมดูแลกันหน่อยส
วันจันทร์นี่ร้องไห้เลยินะเว้ย
ดูแลจอยหน่อยสิ
คือมันไม่ใช่อะคือคนที่น่าดูแลเราก็ต้องดูแล มันไม่ใช่อย่างนั้นมันเอ้ามันไม่ใช่อย่างนั้นหมายถึงว่า
เอา
เว้ยเว้ยถ้ามีพี่จะไม่ห้ามแกเลยนะ ทำเลย
เจมบางทีจานเจมก็ไม่ล้างอะไรนะ
มันไม่ได้วางเลย
เบาๆอะนะ
ผมอยู่ตรงนั้นใครหยิบมาก็ไม่รู้
เป็นอะไรของมันวะ
เอาเหรอเดี๋ยวพี่ล้างให้ไม่ต้องละช้าไปละ
อ้าว
พี่ทำทรงผมนี้มันดูแปลกๆอ่ะพี่
เอาพี่ชาหนูล้างให้
โอ้ยังอีก
ทำไม
เออทำไมวันนี้ผมพี่แบบเหมือน
แย่งไม่เป็นไรหรอก
ไม่ผม
ห่วย
พี่ดูแบบ
ไม่ดีแต่ว่าอันเนี้ยมันละลาย
พี่ดูโหดๆอ่ะข้างหลังเหรอ
อย่าเลยช่วยล้างไม่เป็นไรหรอก
ทำไม่ทั่ว
เออดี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 
ทำไม่รู้อ่ะ
พี่ล้างนี้ดีกว่าพี่ชา
เอ้า
ล้างน้ำเปล่าดีกว่าเชื่อหนู
ห่วย
ดีกว่าวะ
จะไปเก็บมา
จะได้
เอานี้ไปด้วย
ได้เอามาพี่เอามา
นี่ไง เอ้า ให้ล้างน้ำเปล่าแล้วไม่เอาน้ำเปล่ามาให้จะล้างไงเนาะ
เทม ไป เทม
มันก็เต้นแล้วล่ะก็เปลี่ยนชุด
เรียกมันดิเรียกมัน
ทีม
รู้ได้ไงเป็นแดนใครเขาบอกแก
เจ้าหญิงในใจฉัน และจะมีเธอเท่านั้น
พี่ต้นครับ ผมต้องปรับอะไรบ้าง
ปรับอะไรเหรอ
ในเรื่องการแสดง
บุคลิก
ใช่ โชว์มันออกมาดูเป็นไงโอเคป่ะ
ไม่นะ เราว่ามันโอเค อยู่แล้วแหละแต่เพียงแค่ถ้าทำได้กว่านี้มันก็จะดีขึ้นอ่ะนึกออกปะ
มีอะไรบ้างบุคลิก
คอยค่ำคืนนี้มีแต่เรา
เอามือออกไปจากหลัง
เฟรมเล่นกีตาร์
แล้วก็ แต่เมื่อวานก็
ได้ไหมอยากปฏิกร
มีเรื่องเสียงป่ะ
มีผมเนี่ยเสียงมากเลย
กินอะไร
เสียง
กินเยอะอะ
จำได้มีท่อนหนึ่งอะชัดๆเลย ตอน improvise improvise 10 คีย์ ยากคือมันเหมือนตะโกนอะเหมือนแบบพูดอย่างเงี้ยแล้วค่อยมาร้องเพลงคือตอนมันจะมี แล้วก็คอ แล้วคือภาษาเลยอะ
แต่มีรอบนึงที่เราในห้องผู้กองอ่ะชอบมาก
ทำไมจริงเหรอพี่จะร้องจริงเหรอ
เฮ้ยมันเคิร์มอ่ะมันแบบ
มันพี่ต้องเอาผ้าพันคอพันคอ
มันจริงไหมที่ดิวพูด
คุณคอ
เคยมีป่ะไม่เอามาพันคอบ้างอะ
แต่เราชอบแล้วนะแต่ถ้าจูนอารมณ์กันอีกนิดนึงอ่ะ
แม่บอกว่า ให้บอกว่าให้ดูน้อง
ต้องรอ
ให้ถึงพี่ก็ได้หรือไม่ก็ใครก็ได้เลยนะ
แม่ ต้องรอเจอนะลอง
ฮ่ากินข้าวหรอ
กินแล้วครับ ไม่ต้องพูดว่าใช่นะ
เต้นกินข้าวยังครับ
ห่วงแต่เขาผู้สาว
1 2 3
แต่ว่าใครอ่ะ
ไม่หนูว่ามันแน่นอ่ะอิ่มอ่ะ โอ้ยกินแล้วแบบว่า
อยากรู้
ถ้าไม่อยากรู้จะมาหรอ
เจมรู้แล้วมาบอกพี่ด้วย จบ
5 กว่าสิบ5 กว่าสิบ เดี๋ยวดีผมดีสบาย
ในคืนที่ฟ้า
อ้าวนึกว่าจอยเห็นข้าง
แรงอ่ะพี่ หนูอ้วนขนาดจอยเหรอ มันไม่จริงอ่ะ
ๆแรง
เป็นอะไรที่โกหกมาก รักไหมคะพี่ ช่วยไหม
อะไรครับ อยากให้ท้องฟ้านี้
เจ็บคอจังเลย
ชอบสีเสื้อพี่ชาย
เจ็บคออีกแล้วอ่ะวันนี้วันศุกร์แล้วอ่ะ
เออชอบอยากได้อะ ชอบสี
เรารู้อะไรก็ต้องมาแบ่งปันกัน
ต้องเรียนซ้อมมา ซ้อมไหม
อร่อยมากเลยพี่
เอาตอนจบให้มันเนียนอ่ะ
ตั้งแต่นานแล้วพี่
ตกลงเอาเป็ด
ก่อนเข้าบ้าน
แล้วครับ ร้อนอยู่
พี่รู้ตัวก็ดีแล้ว ไอ้พูดเล่นนี่ไงพูดเล่นนะอย่าไปคิดนะ
ยังไม่ได้กินอันนี้เลยมีข้าวเหนียว
ใครเป็นคนเขียน
เขาบอก
ว่าอะไรนะ
เอาเลยนะอิ่มแล้ว
กับอะไร
นี่ไงพี่
โอ้พระเจ้า
นี่ไง
เจ็บปวดใจมาก
พี่นี่ไงพี่
สุดๆอ่ะ
ทำไมอ่ะ
คือไม่ไหวแล้ว
สัญญาอะไรเข้าไว้
อะไรพี่ไทยเป็นไร
ไป
สองกล่องกินใจเวส
เดี๋ยว
30ละ
ใครเป็นคนเขียนจะลืมสัญญา
คอนขโม
เมื่อกี้เสียงปิ๊กเหมือนเสียงทีมเลย
ผมเขียนเองแหละ สัญญาที่บ้านไร่ที่จำไม่ได้
หนูช่วย
สัญญาที่บ้านไร่อะพี่
แต่พี่ไม่ได้สัญญานะ แต่พี่ไม่ทำตามที่พี่พูดเฉย
เอาแต่มันเลวมันชั่ว
ได้มากิน
ไปแล้วมันชั่ว
ไม่ใช่ ซอยนะ
ๆพี่ไทย
ทีม
ยิ้มอยู่
What are you
อะไรนะ
ทีม
เขาไม่อยากหลอกแต่แบบไม่สุภาพ
ทีม
เจอกัน
เขาไม่ให้เศร้า
ไปเลยคนละคำ
แข็งแรง
แม่เพิ่งส่งมาให้
เขาเศร้าก็ได้แต่แบบว่าเขาไม่อยากให้เศร้ามั้ง
ทำไมต้องบังคับอ่ะ
ไม่หมด
ไม่มดจะกินทำไม
นี่ต้องกินอย่างนี้
เบส เบส
เบสเครื่องดื่มรังนกสำเร็จรูป ผลิตจากรังนกนางแอ่นจากหมู่
เว้ยพี่ไทยน่ะ
เกาะทางใต้ของไทย
ยิ่งแต่จะพูดเลย
ปรุงแต่งรสหวานด้วยน้ำตาลกรวดที่ได้จากธรรมชาติ เพื่อให้มีรสชาติกลมกล่อม ไม่ใช้วัตถุปรุงแต่งรส สีและวัตถุกันเสีย เมื่อเปิดแล้วควรเก็บรักษาไว้ในตู้เย็น และดื่มให้หมดภายใน 24
นี่แล้วนี่
เบส รังนกสำเร็จ
เบสอร่อย
เครื่องดื่มรังนกรู
ดูเหมือนยังกินข้าวกันอยู่เลยเนอะ ให้นอนก็ไม่นอนเมื่อคืน เดี๋ยววันนี้มันทำหลายอย่างเนอะเพลงธีม เพลงธีมแล้วก็ปรับไอ
Blocking
ของเมื่อวานเนี้ยใครใครที่ต้องแบบเป็นห่วงบ้าง
เจมที
เจมทีม มีอีกนะ มีของ ฉากเดียวกันน่ะ จอยป่ะ
จอยกับหลินนิดนึง
ลองคุยกับเขาว่าท้ายที่สุดแล้วเขาอยากจะ
จบเหมือนเดิมหรือจบคู่กัน
ทำยังไง จะตีความเป็นยังไงอะไรยังไงเอาตรงนี้ให้เคลียร์แล้วก็มีของใครเซตของจอยป่ะเอ้ยเซตของแพรว
ครับผม
แพรวที่ตอนที่มันบังกันตอนนี้ใช่
อ่าใช่ใช่ลองปรับตรงนั้นแล้วก็ไอ้เพลงกลุ่มอะ เพลงกลุ่มที่ยังไม่ต้องมีคำบรรยายอะไรเงี้ยที่ให้เพิ่มพวกจังหวะเท้าอะไรเงี้ยให้มันดูไม่
อือฮึ
ใช่
รกอะไรเงี้ยมีตรงนั้น ก็จริงๆเดี๋ยวตอนแรกรวมก่อนวันนี้น่าจะวอร์มแป๊บเดียวเพราะว่ามันมีงานต้องทำเยอะเนาะ เอ๊ะมันจำได้มันจะเหมือนมีใครอีกอะ
แล้วก็ ใช่ต้นเอ้ยไม่ใช่ต้น
ม
อ่า
ี
มีนะ